เรามาส่องใจเขาดูกันนะคะว่า สิ่งที่อยู่ในใจของเขาที่ไม่เคยบอกคุณคืออะไร สี่เหรียญ สองไม้เท้า โอ้พระอาทิตย์ The Sun นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดน้อยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เงียบขรึม หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ หรือถ้าแสดงออกก็จะเป็นการแสดงออกในเรื่องอื่นๆนะคะ ในเรื่องความรักเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้นะคะ ถ้าคนที่อยู่ไกลกันนะคะ เขาก็จะมองคุณแอบส่องแอบมองคุณไกลนะคะ อยู่ที่ไกลๆ บางคนอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างชาติต่างภาษานะคะ เขารักและหวงแหนคุณมาก เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาวางแผนเรื่องของคุณนะคะ เขาคิดและวางแผนเรื่องของคุณตลอดเลยนะคะ เรื่องของคุณอยู่ในหัวเขาตลอดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าโดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่รัก หรือคนที่เป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะ เขาก็ยังคิดอยู่เสมอว่าเขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ เขารักและหวงแหนคุณมากๆ ถ้าคนที่อยู่ไกลกันนะคะ เขาก็หาวิธีหาทางที่จะ เดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดคุณมากที่สุด เขาวางแผนแล้วก็ดูเกี่ยวกับงานของเขาด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ไกลกันที่ต้องเดินทางมาพบเจอกันนะคะ The Sun ขึ้นมาเป็นคำตอบทุกอย่างเลยนะคะ คุณคือแสงสว่างของเขา คุณคือความสุขความสดใสของเขาเลยนะคะ เป็นทุกๆอย่างเลยอะ The Sun เป็นไฟเป็นฝันเป็นกำลังใจนะคะ เขาชัดเจนกับคุณมากนะคะ ในใจของเขานะคะ ชัดเจนเพียงคุณคนเดียวนะคะ คุณคือความอบอุ่น คุณคือความรัก คุณคือบ้าน คุณคือทุกๆสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาเลย เขาหวงแหนคุณมากๆนะคะ สี่เหรียญหึงหวงห่วงนะคะหวงแหนอยากอยู่ใกล้ อยากเก็บกอดคุณไว้อยู่คนเดียวนะคะ ไม่อยากให้ใครมอง ไม่อยากให้ใคร อะไรยุ่งเกี่ยวกับคุณทั้งนั้นนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่แสดงออกนะคะ The Sun นะคะ เป็นคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาแล้วนะคะ ที่อยู่ในใจของเขา และเขาก็ไม่เคยบอกคุณนะคะ โอ้พลังงานนี้ขอให้คุณนะคะ รับไปเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานความรักความสดใส เป็นความรักที่ไปต่อกันแบบยาวๆ พัฒนากันไปแบบยาวๆ ถ้าอยู่กันไกลนะคะ ถ้าอยู่ไกลๆกันนะคะ เขากำลังหาวิธีนะคะ เดินทางมาหาคุณ หรือว่ากำลังจัดสรรเวลาว่างงานว่างๆนะคะ เพื่อเดินทางมาหาคุณนะคะ ต่อให้คนคนนี้จะเงียบไปนะคะ แต่ในใจเขามีคุณคนเดียวเดี๋ยวเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะ เตรียมรับความสุขความสมหวัง ความรักดีๆแล้วก็สิ่งที่เขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสมปรารถนานะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ความรักคุ้มครองคุณนะคะ สวัสดีค่ะ